ก็จะมาลอง test นะ อันนี้คือ Game Cube นะ Game Cube นะ อันนี้ผมเอา อันนี้แผ่นของผมเองนะที่ผมซื้อมานะครับ เครื่องเนี้ยผมได้มาสามร้อยนะ จะลองใส่ดูว่ามันจะติดหรือเปล่า เปิดเครื่อง อันนี้เครื่องอุปกรณ์ของผมเองทั้งหมดนะ ติด ใช้งานได้นะ ใช้งานได้ ใช้งานได้นะ ส่วนเครื่องข้างนี้เป็นเครื่องที่ผมแปลงแล้วนะ เครื่องนี้ เครื่องนี้อ่าน อ่านแผ่นได้นะ หมุนอยู่เห็นปะ แผ่นได้กดรีเซ็ตได้ แต่ว่าน่าจะต้องใช้ save นะ คิดว่า เนี่ย มันน่าจะให้ใช้ save นะ หรือว่า จอยมันมีปัญหาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเปิดภาพมันขึ้นน่ะ ได้มาสามร้อย มันเปิดไม่ขึ้นนะ เนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้นะ ได้มาสามร้อย แต่ว่าถามเปิดขึ้นขึ้น ถ้าแผ่นมันอ่านอยู่ แต่ไม่รู้ว่าคนละโซนกันหรือเปล่า จะประมาณนี้อะ